ประกันสุขภาพเหมาจ่ายกับแยกค่าใช้จ่ายต่างกันยังไง แบบไหนมันดีกว่ากันล่ะคะ เรามาดูกันนะคะ ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายก็คือจะครอบคลุมวงเงินค่ารักษารวมทุกรายการเลยค่ะ แบบเหมาจ่ายนะคะ ตามที่เราได้กำหนด ในวงเงินข้างต้นนะคะ และก็จะไม่เกินวงเงินในการรักษานะคะ ส่วนในเรื่องเบี้ยประกันนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะแพงกว่า แยกค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เช่น เดือนต้องการซื้อประกันสุขภาพเล่มหนึ่งนะคะ วงเงินค่ารักษาแบบเหมาจ่าย 5 ล้านบาทต่อปีนะคะ ถ้าหากเดือนไม่สบายก็เข้ารับการรักษาพยาบาลภายใน 1 ปีนะคะ จะต้องไม่เกินวงเงิน 5 ล้านบาทนั่นเองนะคะ ส่วนแบบประกันที่ว่าแยกค่าใช้จ่ายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เขามีงบจำกัด หรือว่ามีสวัสดิการบางตัวอยู่นะคะ หรือว่ามีประกันสุขภาพบางตัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะซื้อเข้ามาเสริมนะคะ เพื่อ ในงบที่มันจำกัดของตัวเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเบี้ยประกันค่อนข้างที่จะถูกนั่นเองค่ะ เช่นคุณ A นะคะ ซื้อแบบประกันแบบแยกค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ แล้วเกิดไม่สบาย เข้าห้องผ่าตัดนะคะ เขาก็จะได้รับความคุ้มครองตรงนี้ แต่ถ้าหากคุณ A นะคะ เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาจะเข้าไปฉายแสงฉายรังสีใช่ไหมคะ ประกันแยกค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาก็จะไม่ครอบคลุมนะคะ เพราะมันไม่ได้อยู่เงื่อนไขในกรมธรรม์ที่ระบุไว้นั่นเองนะคะ ประกันแบบเหมาจ่ายแล้วก็แยกค่าใช้จ่ายนะคะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกนะคะ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์พอนะคะ เราก็ควรเลือกประกันแบบเหมาจ่ายนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเรามีงบจำกัดนะคะ เราก็ควรเลือกประกัน สุขภาพแบบแยกค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ